สวัสดีครับผมลุงหลอด FC วันนี้ก็พามาเก็บเห็ดอีกแล้วนะครับ มากับลุงแสงครับ พี่ชายผมเองครับ แสงทองลี้ลับนะครับ เพิ่งเข้ามานะครับ ขณะนี้เราก็เจอแล้วนะครับ เห็นไหมครับ รอพี่ชายลุงหลอดมาก่อนครับ กลุ่มไม่ใหญ่นะครับ จะมาตั้งกล้อง นะครับ กำลังบานเลยนะครับ ตอนนี้ลุงหลอดก็โทรหาพี่แสงแล้วนะครับ มาด้วยกันสองคน ถอดใจแล้วครับ กำลังจะห่อข้าวมากินด้วย กำลังจะไปกินข้าวกันนะ บังเอิญเจอพอดีครับ ลุงหลอดเดินมาเจอครับ เห็นไหมครับ ว้าว นี่ครับ เดี๋ยวลุงแสงมาแล้ว เดี๋ยวเรากลับไปหาลุง เห็นบ่ เห็นบ่ กำลังแทงก็มีครับ เห็นไหมครับ ลุงหลอดอาจจะมือสั่นไปหน่อยนะครับ นี่ครับ โอ้ย หักเลยนะครับ นี่ครับ ขึ้นแบบอย่างสวยครับ นะครับ กำลังจะกลับแล้วนะครับ พอบอกว่ากลับหันมาทางนี้ก็เจอเลยนะครับ เห็นดอกเดียวทีแรกนะครับ ลุงแสงก็มาช่วยแล้วนะครับ ได้แกงแล้วนะครับ โอ้โห เดินอยู่ครึ่งค่อนวันนะครับ ก่อนที่มีหัวขาดด้วยนะครับ เห็นไหมครับ FC ทุกคนทุกท่านมาเก็บกันนะครับ กำลังจะบานด้วยนะครับ ถ้าผ่านไปเย็นนี้ก็คือบานแล้วนะครับ นี่ก็จะบานแล้วนะครับ กำลังจะบาน มีฮอดพุ้นเลยไว้ ข้างทางนะครับ นี่ครับ แต่ไม่มีใครเห็นนะครับ ลุงหลอดเห็นนะครับ ลุงหลอดตาดีนะครับ <laughs> นี่ครับ เห็นไหมครับ
เดียวกันก็ใบไม้แห้งเนาะ
มันก็แห้งนะครับ